ธัญญ่าเซอร์ไพรส์หนัก คุณแม่สามีเรียกไปที่บ้าน น้องเป๊กถึงกับคอมเมนต์ เรียกว่างานนี้ครับมีเซอร์ไพรส์หนักจากคุณแม่สามีธัญญ่า ธัญญาเรศ เองตระกูลครับโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับคุณย่าตุ้ยกับน้องลียาลูกสาวยิ้มหวานกันทุกคน พร้อมแคปชั่นขอบคุณของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ในวันเกิดที่ผ่านมาด้วยว่า คุณย่าเรียกไปหาที่บ้าน พร้อมกับมีเซอร์ไพรส์ ของขวัญวันเกิดเป็นสร้อยข้อมือเพชรสวยเลอค่ามากๆจากร้านนีน่าเดอะจิเวลบามีก็ชอบใส่แต่ชุดสบายๆจากร้านมะกอกของเพื่อน แอดเกตนารากรมันเข้ากันได้ไหม ขอบคุณคุณย่าตุ้ยมากๆนะคะ โดยเพื่อนๆคนสนิทในวงการบันเทิงนั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากอาทิอ๋อมสกาวใจก็บอกว่าเลิศสุดน่ะ ต่อด้วยน้องฉัตรครับก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าที่สุดเลยครับพี่ย่าขณะที่ปุ๊กกี้ สินีนาถน้องสาวสามีเองนั้นครับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวถามคุณแม่ด้วยว่าไม่เห็นมีให้ลูกสาวมั่งเลยซึ่งสาวธัญญาเองนั้นก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบติดตลกด้วยว่าลูกสาวมีเยอะแล้ว งานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักเอามากๆครับสำหรับครอบครัวเองตระกูล เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชมซูเปอร์สตาร์ดารา แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ